สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ จันจิรากะมีตำลาวมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่ 2 กันยาเนาะค่ะ มื้อนี้สิไปตามตำลาวของแม่อุดรนะคะ พี่น้องกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเข้าไปตามตำลาวแม่เนาะค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปหาแม่อุดรเนาะค่ะ ไปฟังพร้อมกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้แม่อุดรฝันดีบ่เนาะค่ะ แล้วก็มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ รอลุ้นกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แล้วงวดว่างหันนี่นะคะ ที่แม่อุดรปล่อยไปเนาะค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วันที่ 1 กันยาเนาะค่ะเนาะ กะสิมีเลขเข้าอยู่เนาะค่ะ จะเป็นของเลขพระธุดงค์นะคะ เลขพระธุดงค์ให้มาเนาะค่ะเนาะ 160 นะคะ 160 แล้วก็เป็น 190 นะคะ อันนี้สำหรับเลขพระธุดงค์เนาะค่ะ แล้วก็เลขพระธุดงค์ แล้วก็เลขน้องอั่งเปานะคะ เลขน้องอั่งเปา จะมี 069 เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามเลขน้องอั่งเปาเนาะค่ะ คันแม่นซื้อเป็นเนาะค่ะ กลับหัวเป็นก็สิได้อยู่เนาะค่ะเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ หรือว่าตัดสองตัวนะคะ ก็จะได้ อันนี้คันแม่นปีนหัวปีนหางก็สิได้สามตัวด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่ เลขน้องอั่งเปาที่น้องให้งวดว่างหันนี่เนาะค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่น้องอั่งเปาบอกนะคะ ผู้ใดที่เป็น FC น้องอั่งเปานะคะ หมาของแม่อุดรนะคะ แล้วก็เลขพระธุดงค์งวดนี้เพิ่นกะมาเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ตามต่อก็รอเป็นไลฟ์หน้าคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งว่าแม่อุดรสิปล่อยตำไทยมื้อใดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ จันจิราสิเอาตำลาวมาฝากพี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า แม่อุดร
สวัสดี
ค่ะ
เออ เป็นจังไดเนาะ เอฟซี บัดนี้เนาะ หายเงียบไปแล้วบ่
เลขน้องอั่งเปาเข้าแม่นบ่ค่ะแม่
แม่น
069 บ่
แม่น
น้องอั่งเปาให้มา 069 แต่ว่าคันผู้ใดที่มีดวงหรือว่ากลับตัวเลขเป็นก็สิถืกสามตัวพุ้นเด้เนาะแม่
บ่ สิเว้าให้ฟัง ในโทรศัพท์น่ะ เป็นหยังคือมีแต่รูปภาพ มันหาเบอร์บ่เห็นเลขน่ะ มันหาเลขบ่เห็นก็ยังว่า
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย อย่าส่งแต่ภาพใส่หลาย อันมันหาเบอร์บ่เห็น ยามสิซื้อนั่น
<laughs>
เออ ให้มันเห็น มันจะออก
จ้า
ให้มันเห็นเบอร์แน่ค่ะ ขอร้องหลายๆ ก็คิดฮอดกันทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าอันขอร้องได้บ่ว่าบ่อันส่งภาพเข้ามาน่ะนะ
จ้า
มันเต็มโทรศัพท์น่ะ มันกดหาอันเลขบ่เห็น
ในกลุ่มบ่ค่ะแม่
ในกลุ่มนั่น บ่ให้ว่าแม่อุดรเด้อ แม่อุดรขอร้องหลายๆ เนี่ยค่ะ แม่อุดรก็ฮักเบิดซุคนน่ะนะ อีซี่น่ะ
ส่งสติกเกอร์มา
แม่น
บัดนี้แนวทางมันลดเลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ
มันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็หาบ่เจอ พอโทรมาหาแม่ เอาอยู่ทางไหนล่ะแม่ เอ้า มันก็อยู่ในหั้นล่ะ อันหยังคือหาบ่เห็นน่ะแม่ มันบ่เห็น ผัดว่า บ่เห็นจังว่าแม่ขอร้องหลายๆ ว่าบ่ให้ส่งรูปภาพเข้ากลุ่มน่ะนะ
ค่ะ ให้รับแต่แนวทางอย่างเดียว
แม่น เนาะ ให้รับแต่เลขอันนี้อย่างเดียว
ถ้าอยากส่งรูปให้ส่งมาส่วนตัวนะคะ บ่ต้องส่งเข้ากลุ่มเนาะ
เออ
ค่ะ คันส่งเข้ากลุ่มมันเลขมันเลื่อน มันหาบ่เห็น มันหลายคน
มันอยู่ไกล มันหลายคนน่ะนะ
ค่ะ
ขอร้องหลายๆ ได้บ่ค่ะ
ค่ะ วันนี้แม่เป็นจังได๋ก่อค่ะ ได้ยินข่าวว่าสิถืกรางวัลที่เท่าใดก่อมื้อวานนี่
อันที่แรก แม่น่ะไปกับจันจิดานี่ล่ะ ว่าพาไปถ่ายคลิปแม่นบ่
ค่ะ
ก็เลยไปถ่ายคลิปพุ้น อาจารย์พุ้นนะ อาจารย์แก่นบ่
ปู่แก่น
ไปกับอาจารย์ปู่แก่นน่ะนะ เลยไป บัดนี้แม่ก็เลยจ่ม แม่ก็เว้าวนน่ะนะ เว้าไปผู้เดียว แม่ก็เลยว่า โอ้ย อยากถืก 18 ล้านเด้เนาะ ว่าซั่นว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถืก ว่าซั่นได้ว่าน่ะ
ค่ะ
บาดอาจารย์จักมาแต่ไส เพิ่นโลดเลยว่า เพิ่นโลดหูยิน โยม โยม เพิ่นว่า เอ้า แม่นหยังล่ะ เพิ่นว่า อันสิได้อยู่ได้ เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า ให้โยมน่ะไปดึงแหน่เด้อ เพิ่นว่า สิได้วันที่ 1 นี่ก็บ่จัก เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะนะ นี่ล่ะ ใกล้ๆ นี่ล่ะแม่โยมไปเอาแหน่เด้อ เพิ่นว่า อย่าขะยอขะแยได้ เพิ่นว่า แม่นั่น บาดนี้แม่อุดรก็เลยว่า
จ้า
ไปเอาเคล็ดลับเพิ่นน่ะนะ
จ้า
เอาเคล็ดลับอันอาจารย์ บาดเพิ่นก็เลยว่า ที่แรกนั่นแม่ไปหาเพิ่นกับจันจิดา เพิ่นไล่แม่ออกหนีแหม บ่ให้ถ่าย เอ้ย บ่ให้ไปหา บ่ให้
เพิ่นยังบ่พร้อมมื้อนั้นเนาะ เพราะว่า
เพิ่นยังบ่พร้อม เออ ก็เลย
มีคนมาหลาย
มีคนมาหลาย เพิ่นบ่พร้อม
เพิ่นบ่สะดวก เพิ่นก็บ่ได้ไล่ดอก
แม่ก็ไปกับลูกน่ะนะ
จ้า
เพิ่นโลดพร้อมบาดนี้
เออ ชุดสอง อันมื้อนั้นบ่มีแขกหลายเนาะค่ะ
บ่มีแขกหลาย บาดนี้ชุดสองมาเพิ่นเลยพร้อม พร้อมบาดนี้เพิ่นเลยว่าแม่ไปเอาความลับเพิ่นเบิด
เพิ่นมีความลับให้ เว้าให้ฟังบ่แม่ เพิ่นมีเคล็ดลับบ่
เพิ่นมีเคล็ดลับเว้าให้เบิด เพิ่นเลยว่า โอ้ย บ่เคยเว้าให้ผู้ใดจังซี่ฟังจังซี่จักเทื่อ
แม่ไปล่อเคล็ดลับเพิ่นมาติ
เคล็ดลับเพิ่น อันนี้ <coughs> แม่ก็เลยบ่นเนาะ <coughs> เพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อสิรวยว่าซั่นเว้ากับเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นอยู่หั่นนะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็มีแต่ไหอันโบราณน่ะแหม
เออ ไหผ
มีไหโบีราณไหผีไหต้นตะเคียนไหโบราณที่ของเก่าๆเพิ่นสิเอาไว้ให้คนเบิ่งอะนะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยไปบ่นไปจ่มแหมไปเว้าผู้เดียวอะนะเว้าว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยก็เลยยกมือ
ค่ะ
ก็เลยยกมือไป สาธุเด้อว่าซั่นว่า อันผู้ขานั่นอยากขอ18ล้านสิได้บ่น้อว่าซั่นว่านั่นอันแต่แม่นยามได้สิได้จักเที่ยว่าซั่นผู้ขาว่าจั่งซี้มากับอันมาผู้เดียวกับอันอยู่ในหั้นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเพิ่นอยู่หั้นเพิ่นก็สิฮู้ยินน่ะนะแม่ก็จ่มอยู่ผู้เดียวว่าสิได้18ล้านบ่พอเอ้ยแม่เอ้ยเพราะว่าไปเห็นของเก่าเพิ่นไหเก่าไหผีไหผีกับอันต้นตะเคียนเพิ่นน่ะสิบ้างเพราะไว้แม่ก็เลย อันไปหาไปซองเบิ่งไปซองเบิ่งไหบาดนี้แม่ก็เลยว่า โอ้ยเพิ่งบันไดน้อสิได้18ล้านน้อแม่อุดรนี่ว่าซั่นเด้ว่าน่ะบาดนี้ก็เลยจ่มผู้เดียวนั่นน่ะก็ไปเบิ่งรูปไหอันเพิ่นน่ะไหผีเพิ่นน่ะ
อืม
ไปลูบไปลูบสิได้บ่อีพ่อเอ้ยแม่เอ้ยลูกสิได้18ล้านบ่ว่าซั่นอาจารย์โดนหูยินบาดเพิ่นโดนหูยินโยมว่าซั่นว่า
<chuckles>
<laughs> โยมสิได้อยู่ได้ <laughs> อุ้ยสิได้ตอนไหนล่ะเฮ้อว่าซั่นว่าเฮ้ยสิได้วันที่1นี่บ่จักเด้อเพิ่นว่าวันที่1กันยาได้โยมว่าซั่นเริ่มวันที่1กันยาไปให้โยมน่ะดึงลอตเตอรี่ในเด้อเพิ่นว่า
เออ <chuckles> อืม
เออบัดนี้ก็บ่อยากเชื่อเพิ่นปานใดเด้อบาดนี้ก็เลยคิดในใจสิได้อยู่บ่ว่าซั่นแม่ว่าน่ะบาดนี้อาจารย์เลยว่าได้ได้เพิ่นว่า
จ้า
อันก็บ่เอาหลายเด้อาจารย์ก็เลยว่าจั่งซี้สิเอาแค่18ล้านว่าซั่นว่าน่ะแม่อุดรว่า
จ้า อืม
บาดนี้อาจารย์ว่าห้วยเพิ่นบ่ให้18ล้านเท่านั้นได้ว่าซั่นเพิ่นสิให้เท่าใดล่ะให้หลายกว่านั้นโยมคือเว้าน้อยแท้เพิ่นว่า
อืม
ห้วยมันบ่น้อยได้อันอาจารย์18ล้านมันก็หลายแล้วได้ว่าซั่นโยมว่านั่น
เออ เพิ่นสิให้หลายกว่า18ล้าน
เออบ้านเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นน่ะ
โอ
อันเทว้ดาอยู่หั่นน่ะเพิ่นว่าสิให้แม่น่ะ18แม่น่ะขอ18ล้านแล้วสิให้หลายกว่านั้น
จ้า
สิให้หลายกว่านั้นได้บ่ได้ซ้ำนี่ได้แล้วว่า
จ้า
บาดแม่ก็เลยซ่อมเบิ่งอันเพิ่นก็เลยบอกแม่ว่าวันที่1นี่ให้ดึงไว้ในเด้อเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าก่อนสิไปนั่นเพิ่นยังอันสิแม่
อืม
<laughs> ไอ้ความลับเพิ่นให้แม่น่ะนะ
จ้า
ก่อนสิไปน่ะห้ามไปขยอขยแยเด้ให้ตั้งใจไปเอาคันสิเอาน่ะเพิ่นว่าอย่าสิว่าย่างออกบ้านแล้วโอ๊ย อันโอ้ยบ่ทันไปเอาดอกสินั่งอันไปหันไปนี่ก่อนอย่าว่าเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืมให้ตั้งใจให้ไปซื้อโลด
ให้ตั้งใจยกมือใส่หัวให้ไปซื้อเลยเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าอย่าสิไปแวะหันแวะนี่ได้โยม ให้โยมน่ะตั้งใจไปซื้อเลยคันสิเอานั่นเพิ่นว่าคันไปแวะโอ้ยเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปนี่ก่อนโอ้ยไปอันนั้นอันนี้ก่อนโอ้ย ย่างไปนี่ก่อนอย่าว่าเพิ่นว่า
อืม
ให้โยมน่ะตั้งใจไปดึงเลยให้ไปดึงเลย อย่าว่าไปแบหันแบนี่ห้ามมาเต้นเด็ดขาดเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้ตั้งใจไปเลยบานพอดีมื้อนั้น อันเขามาขายลอตเตอรี่ฮอดเฮียน
โอ้จ้า
มาขายลอตเตอรี่ฮอดเฮียนนี่ล่ะ บานนี้ปล่อยอั่งเปา อั่งเปามาจับเลขให้แม่แน่อั่งเปาว่าซั่น อั่งเปาก็บ่มาจับเลยในแผงเอาเลขให้อั่งเปาก็บ่จับ มันไปคั่วเคี่ยแต่นำพ่อค้าน่ะแม่
อืม
นำพ่อค้าขายลอตเตอรี่นั่นอั่งเปานั่นมัน
จ้า ไปหยอกตาเพิ่น
ไม่หยอกแต่เพิ่นแต่ไปหยุมเพิ่นจังซี่นะมันก็เต้นขวอันจับจังซี่นะจับอันผู้ขายน่ะ
จ้า อืม
แม่ก็เลยว่าเฮ้ย พ่อค้า ลอตเตอรี่อยู่นำอันพ่อค้าได้เดียวนี่ บ่มีเพิ่นว่าเพิ่นก็หัว
<laughs>
อันพ่อค้าน่ะบ่มีจังไดอั่งเปามันไปวนนั่นอันอั่งเปาไปวนนั่นลอตเตอรี่ต้องอยู่นำพ่อค้าเอามา
อืม
อันแม่สิเอานี่เอามามันตัวใดว่าซั่นว่าโอ้ยบ่มีเพิ่นว่า ดึงไว้แล้วนี่เราดึงออกไปแล้วนี่ในแผงนี่ว่าซั่นแม่ว่าน่ะ
จ้า
มันบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นก็หัว
อืม
ผู้ขายลอตเตอรี่น่ะเพิ่นหัว
จ้า
อย่ามาหัวเด้นี่คักๆเลยในกระเป๋านี่เอาออกมาเลยนี่บักอั่งเปามันเศร้ากระเป๋าจังซี่นะ
ว่าอยู่นำเพิ่นแม่นบ่แม่
มันอยู่นำเพิ่นสิว่าจังซี่นะ
จ้า
อันรางวัลน่ะสิอยู่นำเพิ่น
อืม
มันโดดควักกระเป๋าอันผู้ขายลอตเตอรี่น่ะ
จ้า
ควักจังซี่แม่ก็ว่าเอามาสิซื้อ ลอตเตอรี่น่ะนะเขาก็บ่ให้แม่น่ะแม่
อือ อือ
อันแม่สิเอาตัวใดว่าซั่น9889มันไปไสแม่ว่า เบิดแล้วเพิ่นว่าบักอั่งเปามันไปคั่วอยู่หั่นน่ะ
อือ จ้า
มันบ่มาจับลอตเตอรี่ได้มันก็มาโลมอยู่มาโลมชุๆๆๆๆจังซี่แต่ว่ามันบ่คาบน่ะแม่
จ้า
มันก็ไปเซาบักขายน่ะแม่อันผู้เพิ่นขายลอตเตอรี่น่ะแม่
อืม
ก็บ่ให้แม่มาน่ะแม่
แล้วแม่ดึงเอาตัวใดบัดนี้
แม่บ้านกับแม่ก็มาดึงตัวนี้แหละนี่แม่มาดึงลองเบิ่งเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้ไปดึงนะเพิ่นว่าเฮ้ยมันสิมาวันที่1นี่ได้โยมเพิ่นว่า
อืม โอ้แม่เราไปดึงตัวนี้มา
แม่นเขามาขายอยู่เฮียนนั่นล่ะ
สี่ 4 49 447
เออ
เออบัดนี้มันตรงกับแม่ตรวจไป
อัน ตรวจแล้วนี่มาตรวจนี่มาตรวจนี่
อืม
นี่มาตรวจนี่เห็นบ่นี่ตัวตรวจนี่ตัวอันแม่ซื้อตัวข้างล่าง แม่ซื้อตัวข้างล่างนี่ตัวข้างเทิงนี่แหม
ค่ะ โอ้มันตรงกับวันที่5บ่แม่
แม่น มันผิดนี่แม่ทั้ง้เมื่อนั้นแม่ว่าสิเอา9889มันบ่มีแต่ว่าอั่งเปาไปเซากระเป๋าเขาอยู่ซั่นล่ะ
โอ นี่ ผิดสองตัว
ผิดสองตัวท้ายน่ะ
สองตัวท้ายคันแม่นเป็น47นี่แม่ได้รางวัลที่ห้า
แม่น
โอ
บ่คันเป็นนี่แหมคันเป็น498นี่ได้รางวัลที่ห้า
้ นั่นล่ะอันแม่เราไปดึง447มันเลยบ่ได้
แม่น แม่น
อืม
แม่นั่นอั่งเปาน่ะมันไปจับผู้ขาย
พลาดสองตัวเท่านั้น
พลาดสองตัวเพราะว่าอั่งเปาน่ะมันไปจับกระเป๋าเขาแหม
โอ้ย
กระเป๋าผู้ขายน่ะมันบ่ให้แม่ผู้ขายน่ะบ่ให้แม่
เออ จ้า
ผู้ขายน่ะหัวเสย อันให้มาดมในแผงน่ะมันก็ดมชุดๆๆมันก็บ่คาบเด้ แม่ก็เลยว่านั่นมันอยู่นำผู้ขายผู้ขายน่ะหัวขวนแม่ อันมันเศร้ากระเป๋าเขาเอาใส่แอวอะนะเป๋าเงินเขาน่ะ
ค่ะ กะสิแม่นคือความปู่แก่นเพิ่นเว้าเด้ล่ะเนาะแม่เนาะใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
แม่นก็สิใกล้เข้ามาแล้วเพิ่นบอกให้แม่นั่นดึงไปเบิ่งเด้อโยมว่าซั่นแม่ก็บ่อยากดึงดอกเพราะว่า
เออ
FC นั่นก็ว่าแม่อย่าซื้อเด้อ
ใกล้เข้ามาแล้วแม่เหลือสองตัวแม่
เออ FC น่ะว่าอย่าซื้อเด้อแม่เพิ่นว่า
จ้า
เออบัดนี้อันลูก FC อยู่กรุงเทพน่ะได้ส่งเงินมาให้แม่ให้มาซื้อลอตเตอรี่นี่มาแม่แม่หนูหุ้นนำแม่เด้อว่าซั่น
อืม
อัน FC เอ้ยลูกเอ้ยอย่าว่าซั่นจังซี่เด้อลูกหุ้นนำแม่อยู่แต่ว่ามันก็บ่เข้านี่แหมมันผิดสองตัว
อาจสิเป็นดวงเนาะแม่เนาะ
เอออาจสิเป็นดวงแต่ว่าเขานั่นว่าแม่หนูอันออกซอยแม่เด้อแม่อันหนูส่งเงินไปให้แล้วแต่แม่สิมักตัวใดล่ะนะให้แม่ดึง
อืม จ้ายามนั้นก็มาแบ่งกันบ่ค่ะ
บ้านนี่ บอกว่าเพิ่นว่าคันแม่ถึงนั่นแม่สิถึงรางวัลที่หนึ่งหรือที่ใดก็สร้างเนี่ยแต่แม่สิคิดเห็นหนูสิให้หนูใบหนึ่งก็แล้วแต่ <laughs> เพิ่นว่า
อื
เออเพิ่นว่าจังซี่ล่ะหนูสิเพิ่งบารมีแม่ได้ว่าซั่นว่าน่ะ
ม จ้า จ้า
เออบัดนี้ อันแต่มาผู้ขายคันให้แม่ก็อาจสิได้รางวัลที่ห้า
เนาะ
เออเพราะว่าอั่งเปานั้นมันไป ข้าวแต่กระเป๋าเขาน่ะแม่ไปขวดจังซี่
อืม
อั่งเปานี่มาจับอยู่แผงนี่มันก็บ่เอาล่ะนะมันไปเอาน้ำเจ้าของเขาน่ะ
จ้า
มันไปคุ้มเอาอยู่หันเจ้าของมันก็หัวไปเลยเจ้าของลอตเตอรี่น่ะ
จ้า
ก็บ่ให้แม่ได้มันก็หัวอยู่น่ะนะ
โอ๊ย
แม่ก็ว่ารางวัลที่หนึ่งอันที่หนึ่งมันอยู่หันว่าซั่นมันก็หัว
อืม อาจสิเป็นงวดหน้าก็ได้เดะแม่
ก็ยังว่าเพิ่นว่าก็ใกล้สิมาแล้วล่ะอาจารย์เราเลยว่า
จ้า
โยมอย่าถิ่มเด้อเพิ่นว่าดวงเจ้าขึ้นแล้วล่ะเพิ่นว่ามันสิมาในระหว่างอัน
อืม
นี่ล่ะสิวันที่หนึ่งนี่ก็บ่จักเด้อเพิ่นว่าก็ได้ดึงลองเบิ่งอะนะ เออ
ปู่เพิ่นก็ดูดวงให้แม่อุดรพร้อมบ่ค่ะ
แม่นก็เลยดึงลองเบิ่งนะเอาสิแม่นคืออาจารย์ว่าบ่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยมาดึงนี่ล่ะนี่ก็เลยเสียตัวสองตัวนี่ท้ายนะ
โอ้เสียดายเดะเนาะแม่
ในแผงน่ะมันมีรางวัลที่ห้า
อืม
แต่ว่าอันเขาบ่ให้แม่
เสียดายเนาะขาดสองโตเนาะแม่เนาะ
<laughs> หาสองตัวท้ายในสามใบ
เออ
คันแม่นเขาให้แม่มา
รางวัลที่ห้าจักหมื่นแม่
จักแล้วเด้อใบละหมื่นบ่โอ้แม่นบ่
ไสมาลูกเบิ่ง
ใบละหมื่นบ่ แม่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเขาให้มาอันแม่ก็ถามเอาเขาก็บ่ให้เนาะ9 9889เขาบ่ให้แม่
อืม
อั่งเปามันก็ไปซ่าวเขาอยู่หั่นล่ะ
รางวัลที่ห้า20,000ไม่คันแม่นบ่ผิดสองตัวนี่มีสามใบ
แม่น
ได้60,000พู้นแหล้วแม่
นั่นล่ะแต่แม่นมันพลาดไปได้จังไดก็ยังว่ามาเขาบ่ให้แม่
งวดหน้าเอาไหมแม่งวดหน้าเอาไหม
แม่ก็เลยบอกเทวดาว่า อย่าออกเลขงาม ออกเลขงามเขาบ่ให้ผู้ขายนั่น
จ้า
บ้านนี้แม่ก็เลยบอกเทวดาเมื่อคืนนี่ว่าคันสิให้อันแม่อุดรน่ะเทวดาเอ้ยคันสิให้ลูกน่ะอย่าออกเลขงามเด้อเขาบ่ให้ให้ออกเลขแบบเบิ้นเบิ้นเบ้นเบ้นจังซี่นะลอตเตอรี่นั่น
อืม อืมจ้าจ้า
ห้ามเอางามว่าซั่นว่าให้เอาเบิ้นเบิ้นเอาจังได๋ก็สร้าง0033ไปจังซี่จังซี่นะ
จ้า
ให้เอาเบิ้นเบิ้น
จ้า
ขอร้องเทวดา
บัดนี้มื้อนี้แม่ ได้ตำลาวไปค่ะ
มื้อนี้ก็แล้วแต่อีซี่สิอันนั้นเด้อแม่ก็สิเว้าให้ฟังมื้อนี้ไปขี่รถน้องรถนายสวัสดนั่นน่ะ
อืม
ไปในเมียง
พ่อสวัสดิ์นี่เป็นน้องแม่อุดร
เป็นน้องแม่อุดร ก็เลยนอนอย่างเดียวแม่รถซาเล้งนั่นแม่นอนอย่างเดียว
จ้า
<laughs> เอามื้อนี้กูคืออยากนอนแท้ว่าซั่นเด้
ขี่รถแล้วก็หลับบ่แม่
แม่นนับน้ำเขาซาเล้งน่ะแม่เขาเลยว่าโอ้ยย่านเอี้ยตกน่ะนะ
จ้า
อันแม่ก็จับมันสิล่ะเขาก็ย่านโตก็นอนผ้าไปโตขุมโอ้ยเขาบ่อยากให้เอี้ยอันนับมานะโตขุมเอาบักอันนี้ยอดดุมอีกแล้วว่าซั่น <laughs> เขาเลยพานอนเที่ยวสิไปในเมืองแม่ไปซื้อหมากซื้อผู้นะสิมาเฮ็ดขึ้นหิ้งพระนี่ละ
จ้า โอ้บุญเขาประดับดินบ่แม่
แม่เมื่อคืนนี่เขาประดับดิน6 ทุ่มแม่ไปยาย6
อืม
ทุ่มยายพร้อมกินพร้อมได้แม่ก็ได้กินน้ำเพิ่นกินน้ำเทวดา <laughs> เพิ่นน่ะใต้บัดนี้ฝนก็ครึ้มอยู่เด้แต่ว่าก็บ่ตกหรอกไปยายตอน6
จ้า
ทุ่มน่ะยายไว้บัดนี้ก็เอิ้นเทวดาเพิ่นมาพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาเด้ออันลูกอันเฮ็ดให้แล้วนี่มาหาบมาอันนั้นเอาลูกมาขอแดกรางวัลที่หนึ่งเด้อเอา18 ล้านเด้อว่าซั่นว่าน่ะ
อืมงวดสิมานี่เอาให้ได้เนาะแม่เนาะ
ว่าสิมาเนี่ยวันที่อัน16นี่ว่าซั่นได้ว่าน่ะ
จ้า
บ้านนี้ก็ไปนั่ง เอาเพิ่นห้องแล้วอังเปาไปนั่งบัดนี้นั่งรถโอ้ยมันคืออยากน้ำเพิ่นบาดว่าซั่นไขออกบัดนี้
อืม
ไขออกมันก็มีทุกอย่างเนาะบ่จักปิ้งกบบ่จักปลาบ่จักอีหยังอะนะเอาใส่ในหันเคียงให้เพิ่นน่ะนะก็มีข้าวพร้อมโอ้ยก็คักหลายตัวบาดนี้เด้ออดกินน้ำเพิ่นบ่ได้
จ้า จ้า น้ำลายแตกน้ำเพิ่นติแม่
บัดนี้ก็เลยว่าอัน6 ทุ่มน่ะก็เลยนั่งกินน้ำเพิ่นนั่งกินน้ำเทวดานั่นเอาพ่อเอ้ยแม่เอ้ยว่าซั่นเอาดูกินเป็นหมู่เด้อว่าซั่นเลยนั่งกินบุ่มบามบุ่มบาม ให้ขึ้นจากหัวนั่งกินแล้วก็จังว่าหมาก็บ่ไปกินเลย
ค่ะ
หมาเมื่อไหร่ก็ปล่อยไว้มันก็บ่ไปกินได้แม่อุดรกินกินแล้วบัดโอ้ย
เออ
บัดคิดฮอดว่าโอ้ยหมาสิไปกินปลาซะเนาะกับกบย่านกระดูกคาคอน่ะนะ
ค่ะ
โอ้ยไปเอาออกมาบัดนี้ก็ยับย้ายก่อนนะหมาสิไปกินของเพิ่นว่าได้ ก็ไปอันก็บ่ได้ยับย้ายดอกบัดนี้ก็มาสวดมนต์ สวดมนต์บัดนี้เออหมาก็บ่ไปกินเว้ยว่าซั่นได้หมาก็ดีได้บ่ไปกินของเพิ่นน่ะนะ
อืม
เออบัดนี้แม่ก็เลยโอ้ยตื่นเช้ามาก็เลยไปทำความสะอาด ก็เลยยกอันออกไปไว้ข้างนอกบัดนี้แต่กี้เอาไว้ในบ้านอันในที่เจ้าของบ่ก็เลยยกไปไว้เพิ่นข้างนอก เอาไปส่งเพิ่นข้างนอกหัวน่ะนะ
จ้า
ย่านหมากินเดี๋ยวก้างให้คาคอเพิ่นพวกอั่งเปาพวกนี้ล่ะ อันนั้นล่ะบัดนี้ก็เลยขี่รถนี่ล่ะไปตลาดน้ำเพิ่นนี่ขี่ไปขี่มาดับแม่บ่ฮู้เมีย
อืม
เขารถ ขี่นำทางนี่ล่ะรถน่ะก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งบุ้ยปลาบักหมู่
จ้า
ปลาบักหมู่เขาน่ะแม่
เป็นจั่งใดแม่
เอาเต็มทางอะแม่บักหมู่เนี่ยคือได้แท้ว่าซั่น
อืม
เขาโดดแดนจอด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 เขาเอิ้นอันรถอันผู้ในสบาทน่ะ
จ้า
จอดจอดจอดว่าซั่นแม่นหยังบัดนี้ ถ้าเอาบักหมู่เสียบักหมู่ขนขึ้นรถให้นี่เพิ่นว่า
อืม
แล่นมาเอาหมู่ขนขึ้นรถให้พ่อใหญ่สบาทก็บ่จอดเด้
จ้า
อันแม่ก็ยังรับทั้งรถเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็บ่จอดเด้เอาบักหมู่ขึ้นรถให้ว่าซั่นสิเอาบักหมู่ขึ้นรถให้สิเข็นขึ้นรถให้นี่เพิ่นว่าบัดนี้
<chuckles>
แม่ก็เลยว่า เอ้าคือบ่จอดดาวว่าซั่นพ
อื่ม
อใหญ่สวัสดิ์เป็นหยังเอ้าเพิ่นแถวบักหมู่ขึ้นให้แหมเอ้าเจ้าเป็นบ้าบ่เอี้ยเจ้านั่งทั้งรถได้เลย
ฝันบ่แม่
จักแม่นฝันหรืออีหยังก็ยังวะ
ฝันเทิงรถเด้อเนาะ
แม่นจักแม่นฝันหรืออีหยังก็ยังว่าเขาขนบักหมู่ขึ้นมาให้ทั้งรถเพิ่นน่ะ
อืม ป๊าดนอนเทิงรถซาเล้งก็ฝันได้
รถซาเล้ง แม่น
<laughs>
ครับว่ามาสู่ทางก็ยังว่า
<laughs>
เลขรถซาเล้งเพิ่นน่ะมี 1 1 6 1 6 8 6
ตัวใดแม่ แม่นบ่
แม่น
16
นั่นเด้เลขทะเบียนเพิ่นน่ะ1686
86
แต่ว่าพิจารณาเด้อเป็นแนวทาง คือเพิ่นคือสิอันล้างโคกกะละเพิ่นฮู้เด้
จ้า อืม
โคกงานตำบักหุ่งแหม
จ้า
เปสะไปเลย อันเพิ่นคือสิล้างโคกกะละ เออ มื้อนี้ก็ไปทำบุญเด้อมื้อนี้อันแม่อุดรน่ะไปเฮ็ดอัน เอาเงินไปบริจาคเพิ่นไปซื้อปลากับปลาแห้งแหมปลากระป๋องมาม่าข้าวสารเอาไปให้ผู้น้ำท่วมมาพี่น้อง อันผู้ใดมีจิตศรัทธา ก็ขอแน่เด้อพี่น้องทุกคนเอ้ย สักมื้อหนึ่งมันต้องรวยล่ะ
ค่ะ แม่ไปบริจาคน้ำท่วมนำบ่ค่ะ
เออ ขอแน่เด้อ คนละอัน คนละ
เพื่อเกิดว่า FC ผู้ใดเพิ่นอยากร่วมทำบุญ อยากร่วมบริจาค
บริจาค
ก็จั่งทักส่วนตัวแม่มาเนาะค่ะ โทรมา
บริจาค เนาะค่ะ โทรมา น้ำท่วมพี่น้อง
ค่ะ
อันขอมาม่าผู้ละห่อก็ได้ ปลากระป๋องผู้ละป๋องก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันไป เฮาเป็นมนุษย์อะเนาะ สักมื้อหนึ่งเฮาต้องรวยล่ะ บ่รวยมื้อหนึ่งมันต้องรวยมื้อหนึ่ง บ่มีวันจน คันเฮาเฮ็ดไปน่ะ มันต้องได้มา ผู้ใดเฮ็ดแฮงเฮ็ดแฮงได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดน่ะ มีแต่อยากได้ มันสิได้มาแต่ไส เฮาบ่มีอัน เฮาบ่ได้เฮ็ดทำบุญกุศล มันสิได้มาแต่ไส มันก็ทำอยู่ ใส่บาตรนั่น เออ เฮานี่
แถวบ้านแม่น้ำท่วมบ่คะ
มันก็ท่วมนั่นล่ะจ้า แถวบ้านแม่น่ะ แต่ว่าทำบุญน่ะ เฮาใส่บาตรอยู่ มันก็แม่นอยู่ใส่บาตร เฮาใส่บาตรไปนี่ก็เพราะว่าเฮาซ้ำว่าเฮาฝากธนาคารไว้ สิได้กินชาติหน้าหรือชาติใดก็เฮาก็เบิ่งไปอะนะ
ค่ะ
ว่าเฮาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดหยังคือบ่รวย บ่รวยแล้วดวงเฮา ลางเทื่อมันก็มี ลางเทื่อมันก็บ่มี แม่นสิเห็นเป็นโตก็เอาบ่ได้ เพราะว่าดวงเฮามันบ่มี ก็ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นแนวทาง ให้พิจารณาเอา ให้ร่ำให้รวยเด้อ มื้อนี้ให้ไปตำส้มตำลาวเด้อ
ค่ะ มื้อนี้ตำลาวเนาะแม่เนาะ
แม่น เพิ่นคือสิล้างโคกสะอาดแล้วล่ะ
โอ้ มื้อนี้แม่ให้มาสี่โตเลยเนาะค่ะเนาะ 1686 นะคะเนาะ
แม่น เออ รถก็ฟังเลยเด้อ รถ มันสิรถตัวใด ให้ฟังเบิ่งว่ารถ เห็นบ่ งวดเบิ่งหั่นน่ะ หวยใหญ่ เห็นบ่ รัฐบาลน่ะ
ค่ะ
แม่บอกว่า 59 แม่นบ่ 59 เก็บ มันก็ลดนั่นเด้ แม่ก็ว่ามันสิลด เลข 5 เห็นบ่ มันลดลงมาเป็นเลข 4
แต่ว่าเลขน้องอั่งเปาเข้าอยู่เด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น เลขอั่งเปาก็เข้า
เข้าสามตัว
เข้าสามตัว
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวงวดนี้ตามใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเป็น FC น้องอั่งเปา
ก็ให้เชียร์แน่ อั่งเปาก็เชียร์แน่ เพราะว่าเป็นหมาอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็หมาพิเศษอยู่น่ะนะ
เนาะ
เขาก็ต้องหมาพิเศษ ก็ต้องมีเทวดาจักตัวอันองค์ละมาอยู่นำเขา มาแฝงเขาน่ะนะแต่ว่าเฮาก็ต้องพิจารณาว่า
ค่ะ แฝงสิเสกให้น้องจับตัวนี้จังซี่จังซี่แหละเนาะแม่
แต่ว่าก็เป็นหมาอยู่ ก็แต่ว่าหมามันมีหมาสุขภาพ <laughs> หมาคุณภาพอยู่
หมาคุณภาพ
หมาคุณภาพอยู่
หมาให้โชค
หมาให้โชค ก็บ่แม่นหมา ก็แบบว่าหมาเขาก็ดีอยู่แหละนะ แบบว่าเทวดาลางองค์เพิ่นก็บ่มีหม่องไป เพิ่นก็อยากมาบอกให้มีโชคมีลาภ เพิ่นก็จั่งเทื่อเพิ่นก็มาสถิต
ค่ะ
สถิตอยู่นำหมาก็มี คำว่าซั่นเขาสิตั้งนิทานเรื่องหมาขาวบ่ นั่นล่ะ ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ คำโบราณน่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ค่ะ ขอบคุณ
ให้
แม่อุดรนะคะ ตำลาวมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เพิ่นคือ โคกเพิ่นคือสิสะอาดอยู่ดอก เปะสะคักๆ เลย
ตำลาวครกพิเศษ
ตำลาวครกพิเศษเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ล่ะก็ฝันว่าแตงโม คันแตงโมเขาเอาขึ้นรถ คันแม่นตีธรรมดาเนาะ ผู้หญิงก็น้ำสี่เนาะ ก็สิคันตีธรรมดาเด้ ก็สิเป็น 40 บ่
ค่ะ
ตำอันลาวน่ะ 4050 บ่ คันหน้าศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บอกไว้ให้ฟังดีๆ ลางเทื่อเทวดาเพิ่นมา ลางเทื่อก็องค์หนึ่งเพิ่นมาก็องค์หนึ่งเพิ่นมา ลางเทื่อองค์มาตั๋วก็มี องค์บ่ตั๋วก็มี
ค่ะ
เพิ่นก็แล้วแต่ผู้มีดวง
ค่ะ
ให้พิจารณาเอา ลางเทื่อก็ขึ้นก็ลงเอา
ค่ะ
ให้อันร่ำให้รวยทุกคนน่ะ เพิ่นอยากออกมาอั่งเปาน่ะเพิ่น
ค่ะ ขอบคุณแม่อุดรหลายๆ จ้า สำหรับ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ บ่ได้สนับสนุน ให้เด่น อันบ่ให้เด่น บ่ให้